ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงาน แข่งเรือ
ครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ
นะครับวันนี้ ก็เริ่มแล้วนะครับก็
ก่อนวันงานแข่งเรือนะครับท่านผู้ชม
พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มทยอยทางมา
ที่อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับท่านผู้ชม
จับจอง เข้าที่เข้าทางแล้ว
บรรดาเต็นท์ขายของอะไรทั้งหลายทั้งปวงก็พากันมา
ก็หลายวันกว่าจะถึงวันแข่งเรือแต่ว่า
ลงกันเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าก็ยังกางอะไรกันไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม
พ่อค้าแม่ขายก็ มาก่อน
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมข้างในนะครับว่า
เต็นท์ยังไม่เสร็จก็ยังพากันมาแล้ว มาแล้วนะครับก็คง
วันนี้มีใครมาขายอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชม
วันสองวันนี้ คงจะเสร็จสำหรับ
ก็จะเป็นออเดิร์ฟก่อนนะครับ
กางเต็นท์นะครับ
ท่านผู้ชมครับก่อนวันงานนะครับท่านผู้ชมมา
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมครับ
ตามผมมาเลยครับท่านผู้ชม
ว่าใน ร้านเขาขายอะไรกันบ้างวันนี้นะครับมาตามมาเลยครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณงานครับท่านผู้ชมข้างในพ่อค้าแม่ขายก็เริ่มมาจับจองกันนะครับเริ่มจับจอง ร้านค้าร้านขายกันแล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ้ กันด้วย ฮะ มาดีมาดี
เพราะว่า
มาดี
พ่อค้าแม่ขายเราไม่ได้ขาย
ฮะ สบายดี
ข้าวขายของมาเป็นครึ่งปีแล้วครับท่านผู้ชมพอมีงานนี้ก็ต้องมาก่อนนะครับมาก่อนเลย
อืม มาเที่ยวเหรอ
มาก่อนวันงานด้วยนะครับงานเขาก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สอง
อ่าโอเคโอเคโอเค
จนถึงวันที่สิบสามนั่นนะครับท่านผู้ชมณตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม หน้าเทศบาลเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คนก็ดูแล้วก็เยอะนะครับท่านผู้ชมมาจับจ่ายซื้อของกันนะครับท่านผู้ชม
โอ้คนเยอะนะวันนี้ งานแข่งเรือนี่ ไม่ต้องห่วงคนเยอะ วันนี้ยังออเดิร์ฟอยู่
ก็ไม่มาก่อนได้ยังไงครับท่านผู้ชมลองนึกดูพ่อค้าแม่ขายเหล่านี้นะครับ
ของอยู่ของกินทั้งนั้นเลย จะเป็นตลาด นะ
เขาไม่ได้ขายของมาเป็นเวลาครึ่งปีแล้วเพราะว่าไม่มีงานเปิดที่ไหน
อันนี้จะเป็นตลาด ถนนข้าวเม่า
อันนี้เปิดงานใหม่
คนเยอะ
เป็นการเปิดงาน ถามพ่อค้าแม่ขายครับว่านะครับบอกว่าถามแล้วเขาบอกว่าเป็นการเปิดงานก็มาก่อนเลยถึงว่าจะยังขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถึงเต็นท์ยังลงไม่ได้ยังกางไม่เสร็จก็มาก่อนเพราะว่าอยากจะมาขายของนะครับท่านผู้ชมเออ
โอ้มีแต่ของสวยๆงาม นี่จะเป็นบันได
นะครับ
จะเป็นเครื่องประดับของผู้หญิงโอ้สวย
คิดว่าพอถึงวันงานจริงๆเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้คนคงจะเยอะกว่านี้นะครับว่า พ่อแม่พี่น้องเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันที่ไหนเนื่องจากไม่มีงาน จัดงานแข่งอะไรก็แล้วแต่งานอะไรก็ ไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมงานกาชาดก็ผ่านไปงานกาชาดช่วงงานกาชาดบ้านเรานั้นฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนก็เลยไม่ได้มาเที่ยวมาอะไรกันเท่าไหร่แต่อันนี้ก็มีข่าวแล้วนะครับว่าฝนจะตกเทลงมาอยู่เหมือนกันแต่ก็คงไม่ตกยาวไปถึงเก้าวันสิบวันหรอกนะครับท่านผู้ชมยังไงก็คงจะมีโอกาสได้เที่ยวทั้งวันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้คนเยอะ
วันนี้เอาภาพบรรยากาศแบบสบายๆแบบตลาดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชม
ว่าใคร
กระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับมีราคาร้อยบาทนะครับหกสิบนะครับ เก้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมรองเท้าเด็กทั้งรองเท้าเด็กรองเท้าผู้ใหญ่ที่สวยงั้นเลยครับท่านผู้ชม มุมโน้นก็จะเป็นมุมเสื้อผ้าของผู้หญิงนะครับทั้งของเด็กของ ผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ชมกำลัง ดูกันอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมครับ เสื้อผ้าผู้หญิง สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นของเด็กเล่นนะครับ พวก การ์ตูนนะครับ พวกของเด็กเล่นนะครับ ตุ๊กตาเป็นตุ๊กตานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจากมุมนี้แล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกมุมหนึ่งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกมุมหนึ่ง ที่ เป็นบรรยากาศแบบริมโขงจริงๆครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆนะครับจะเป็นสวนสนุกนะครับ จะเป็นสวนสนุก ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมมุมสวนสนุกครับท่านผู้ชม ตั้งอยู่ริมโขงข้างศาลาริมโขงบึงกาฬนะครับ ก็กำลัง ปรับปรับแต่งนะครับปรับปรุงแล้วก็ ลงของอยู่ยังไม่เสร็จนะครับบางส่วนก็เสร็จแล้วก็เปิดได้แต่ยังบางส่วนก็ยังไม่ยังไม่เสร็จก็ยังไม่ได้เปิดให้ ให้เด็กให้ คนเล่นได้เล่นกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นสวนสนุกริมโขงครับท่านผู้ชมก็ งานแข่งเรือนั่นนะครับท่านผู้ชม ก็เห็นบอกว่าจะเก้าวันสิบวันนะงานแข่งเรือเนี่ย ยาวนานมากๆเลยเที่ยวจนสนุกสนานเลยแหละนะครับจน กระเป๋าแห้งเลยนะครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยขอบคุณที่ติดตาม